โอเคนะครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruit กันอีกแล้ว เอาล่ะ เอาล่ะ ผมก็ได้ทำการอัปเดตดิ้งเว็บไซต์ของผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ และเราก็ได้อัปเดตการแชทครับ การแชทในเว็บไซต์ของผมเนี่ยก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ระบบระบบการแชทหรือว่าวิธีการยืนยันการแชทเนี่ยมันยากมากเลยครับ ไม่ได้ยืนยันตามอายุนะครับทุกคนแต่ยืนยันแบบต้องเข้าเข้าลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันไม่ง่ายเลยครับ มันต้องลงหลายๆรอบนะทุกคน แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากด้วยนะทุกคน ซึ่งถ้าคุณลงแล้วคุณก็สามารถแชทกับผมได้ตลอดนะครับ ผมจะไปอ่านนะครับว่าทุกคนน่ะกำลังแชทอะไรกับผมอยู่ และก็จะมีเรื่องอะไรอยากบอกกับผมครับ ผมจะไปอ่านให้ดูหมดเลยนะครับ ก็สามารถไปแชทกันได้นะครับทุกคน วิธีการแชทเนี่ยก็เป็นคลิปที่แล้วนะครับทุกคน ที่ผมลงไปนะทุกคนเมื่อเมื่อกี้นี้เองนะครับทุกคนก็ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเผื่อจะได้แชทได้นะครับ ซึ่งกว่าที่ผมจะเปิดแชทได้เนี่ยก็ปาไปประมาณห้านาทีแล้ว ซึ่งมันต้องกดยืนยันหลายรอบมากๆ นั่นแหละ แล้วมันก็ต้องใช้ reCAPTCHA ครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มันจะช่วยตรวจสอบว่าคุณเนี่ยใช้ใช้ เอ ไอ หรือเปล่า คุณใช้ เอ ไอ มาตรวจสอบหรือเปล่า หรือคุณใช้ robot หรืออะไรเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยใช้เครื่องจักรนะ มันไม่ได้นะ นี่แหละคือ reCAPTCHA ครับ ซึ่งมันเป็นการยืนยันนั่นแหละพูดง่ายๆการยืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์นะ คุณไม่ใช่หุ่นยนต์ นั่นแหละคือ reCAPTCHA ครับ ซึ่งผมก็ บอกเลยว่าผมเนี่ยได้โดน reCAPTCHA มาทั้งชีวิตเนี่ยผมโดนเลยครับ ตั้งแต่ดูอะไรเนี่ยก็น่าจะมี reCAPTCHA บ้างนะ ถ้าคุณไปทำซ้ำมันเยอะๆจนมันแบบว่าคิดว่าคุณเป็นหุ่นยนต์แน่ๆ มันก็ต้องเปิด reCAPTCHA ขึ้นมาครับ แล้วถามคุณว่าคุณเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ได้รำคาญอะไรหรอกนะ แถมผมดีใจด้วย เพราะผมเป็นคนที่ชอบเกมแนว reCAPTCHA อย่างเกม ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ครับ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นทั้งหมด ห้าสิบ ด่านนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นด้วย เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นนะนะ เพราะว่ามันมีตั้งห้าสิบด่าน และอย่างคือมันโคตรนานเลยครับ นั่นแหละครับทำไมผมถึงไปเล่นเกมเกมที่มันแบบว่า โอ้โห นานขนาดนั้น เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับจากในวันต่อมาเนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มเลเวลอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมฟาร์มแป๊บเดียวนะ เพราะว่าผมเอาแต่ เอาเอาไปเอาเวลาไปทำการอัปเดตเว็บไซต์ไปหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้เวลาฟาร์มสักหน่อยนะทุกคน เพราะวันนี้กะว่าจะมาฟาร์มกันอีกสักหน่อยนะครับ ถ้าเราถึงเลเวลหนึ่งพันห้าสิบนะครับ เราจะได้ไปฟาร์มกับตัวอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราต้องฟาร์มตัวเกาะนี้ให้เลเวลเพิ่มถึงหลักร้อยก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึงเราจะได้เปลี่ยนเกาะเป็นเกาะใหม่นะครับ คือเกาะที่ชื่อว่าเออ เกาะคอนเอนโคครับ ซึ่งเราก็จะได้จะได้ไปเกาะโคก่อน เพราะเห็นคนส่วนใหญ่เข้าไปกัน ซึ่งผมก็อยากไปมาก เพราะเกาะนั้นมันโคตรจะสมบูรณ์เหมือนคาเฟ่เลยครับ มีหลายอย่างให้ทำ เช่น มีที่ตีโรงงาน มีบอสสุดเท่สุดอลังการ ไม่ต่างจากเกาะ เกาะใต้น้ำในโลกหนึ่ง หรือไม่ก็ เกาะใต้น้ำในโลกหนึ่งหรือไม่ก็แบบว่าเกาะแมกมาในโลกหนึ่งเลยครับมันเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆแล้วผมก็ชอบด้วยครับซึ่งนี่แหละครับบอกเลยว่าโลกสองเหมือนโลกหนึ่งมากแต่แค่จะพัฒนาขึ้นให้มันดีขึ้นเฉยๆนะครับซึ่งโลกสองเนี่ยน่าจะดีกว่าโลกหนึ่งนะครับถ้าเอาตามตรงแล้วถ้าโลกหนึ่งมันดีกว่าโลกสองเนี่ยมันจะจริงไหมมันเป็นตำนานครับ ตำนานของโลกหนึ่งนะทุกคนใช่คือผมเนี่ยชอบโลกหนึ่งมากๆนะเอาตามตรงแล้วก็ชอบโลกสองด้วยเพราะว่ามันมีหลายอย่างให้ดูนะทุกคนซึ่งมันก็ดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะทุกคนผมเนี่ยอยากจะให้เกาะนี้เนี่ยมันมีกำแพงกั้นนะดูบอลดิมันมนตกออกไปปุ๊บ ปุ๊บเสร็จมันก็จะค้างและก็ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับแบบนี้นี่แล้วก็พายุพัดมันขึ้นมาได้นะครับแบบนี้ อันนี้ไม่เรียกพัดขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าค่ะ มารอให้มันมาสักหน่อยแล้วก็ จากนั้นเราก็ทำการเก็บว่า level up นะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบการอัพพลังงานมากๆถ้าพลังงานถึงเลเวลตันเมื่อไหร่เนี่ยคุณแข็งแกร่งแน่นอนครับคุณปล่อย skill ได้รัวๆแต่ผลปีศาจอะ มันดีนิดหน่อยครับคือมันบินได้แล้วพอมันไปเจอหน้าศัตรูศัตรูโดนพลังพายุของมันใช่ไหมแล้วพอมันศัตรูโดนพลังพายุของมันศัตรูสามารถตีได้ใช่ไหมครับศัตรูตีเราได้เลือดเราลดแต่เลือดเราไม่หิวครับพลังงานลดแต่ไม่เพิ่มแต่มันไม่ได้ลดขนาดนั้นครับมันดีแต่ มันต้องแลกกับว่าเลือดเราจะไม่มีครั้งฮิวนะครับ แต่เราปล่อย skill เสร็จเนี่ยพลังงานกับเลือดก็จะฮิวตามปกตินะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละครับก็เลยคือข้อเสียของการบินในเกมนี้นะครับคือเป็นทุกผลนะครับ ไม่ใช่แค่ผลปีศาจ นี่ เอาล่ะนะทุกคนหลังจากที่ผมฟาร์มเนี่ย mastery หรือความชำนาญของผมเนี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับซึ่งผมก็ต้องการตั้งสองร้อยห้าสิบเพื่อเอา skill สุดท้ายครับผมไม่รู้นะว่า skill สุดท้ายของผลปีศาจจะเท่หรือเปล่าแต่ผมอยากได้ skill มากๆเพราะว่าผลปีศาจเนี่ยเป็นเพียงแค่ผลสำรองของผมเท่านั้นที่ผมไปเปิดได้จากกล่องคริสต์มาสครับทุกคนผมก็เลยเหอะกินเอ้ยผมก็เลยกินผลนั้นแทนผลเพนไปเลยครับเป็นผลรองเฉยๆแล้วผมค่อยไปกินผลอื่นแทนครับผมมีผลในอนาคตอยู่ในใจนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นผลดราก้อนครับผมจะได้ผลนี้มากๆจะถาวรหรือไม่ถาวรก็ได้แค่อยากได้มันมาจริงๆครับขอเป็นมังกรยุโรปนะไม่ใช่มังกรจีนไม่เอามังกรจีนนะ คือผมอยากได้มากๆผลมังกรเนี่ยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ยผมเนี่ยไม่รู้จักผลมังกรอะตอนนั้นผลที่เก่งที่สุดก็น่าจะเป็นผลโมจิแหละมั้งตั้งแต่ที่ผมเล่นเนี่ยเล่นตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามครับรหัสนี้คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้อะไรนะครับเล่นตั้งแต่โลกหนึ่งนี่คือสนุกมากเลยเกมนี้ก็เลยเป็นเกมโปรดในปีนั้นเลยนี่แหละและในอนาคตเนี่ยผมเพิ่งมาได้ใช้ผลนี้นะครับผลปีศาจสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ผลเนี่ยว่าบาเรียครับตอนที่มันอัปเดตเคียตันมาปุ๊บผมได้ skill เคียตันเต็มนะครับถ้าสมมุติว่าผมทำเหมือนกันกับผลปีศาจ แล้วสมัยก่อนผมชอบเล่นผลปีศาจล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ชอบเล่นผลปีศาจเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเหมือนผล smoke อัปเกรดอะเนาะที่บินเร็วกว่าผล smoke ตีได้ดีกว่าผล smoke ทุกอย่างดีดีกว่าผล smoke ใช่ครับ มันทำลายได้มากมากๆแถมมันบินเร็วครับ และแถมเวลามันชนของ มันก็จะขึ้นข้างบนครับ นี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุว่าเราไม่จำเป็นต้องชนกำแพงแล้วมันก็จะไม่ขึ้น นี่ ผลปีศาจครับ ดีมาก ผมชอบดี ไหนใครใช้ผลปีศาจบ้างบอกผมหน่อย ผมผมต้องการมากๆเลยครับทุกคน จากนั้นข้อความก็ได้ทำการแจ้งเตือนว่า เรากำลังจะทำลายโรงงานคือเรากำลังจะทำลายโรงงานภายในอีกสามสิบวินาที ซึ่งผมคิดว่าผมจะไปหรอครับ ไม่อ่ะ กลัวผลเกลือ ไปแล้วได้เกลือ มากินกับข้าวนี่นะ เรามาเป็นโรคไตเกลือ คือทำโรงงานทีไรได้เกลือทุกทีครับ ผมไม่เข้าใจทำไมมันต้องได้แต่เกลือ เกลือ เอาเฮ้ยหายไปไหนนี่ ขึ้นไปอยู่ด้านบนเฉยเอ้ย มานี่เร็ว my god ยิง let's go ได้ผมได้เลเวลสองรอบครับทุกคน ดูสิครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งพันสิบแล้วนะครับทุกคน ก็เลเวลดีมากๆเลยนะครับ เอาล่ะนะครับทุกคน ตอนนี้โรงงานไอ้โฟงโรงงานก็ได้จบแล้วนะครับทุกคน ก็คลิปนี้แล้วก็มีประมาณนี้นะครับ การฟาร์ม Blox Fruits ในหนึ่งวันนะครับทุกคน คลิปในอนาคตของผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยยาวนะครับทุกคน ในอนาคตคลิปผมอาจจะสั้นลงกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า bye สวัสดีครับ